สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอนิตยสารคัมภีร์เรียงเบอร์นะครับ ก็ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกหก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับเป็นโหระพาชี้โชคนะครับ เลิกเหนือนะครับให้ห้า หก และแปด ส่วนเลิกใต้ให้ สาม สี่ และห้าครับ ต่อไปนะครับเป็นเลขห้าดาว เลขห้าดาวตามนัดให้เด่นห้ามาครับ ไปต่อไปครับเป็นคัมภีร์จัดให้นะครับ เป็นสูตรคำนวณก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเป็นเชิญพิสูจน์ด้วยตนเองนะครับ ให้ชุดเลขสวยบนมาหนึ่ง ห้า หก แปด ล่างก็จะเป็น สาม สี่ ห้า แปด ครับ เป็นชุดสวยนะครับ แจ็คพอตแตกครับ ใบนี้ให้ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เก้า และ เจ็ด ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เก้า ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก และ เจ็ด เก้า ใบต่อไปครับ เวทีหวยไทยนะครับ จะเป็นเพชรนิรันดร์และก็จันทร์บุรพาปะทะกันนะครับ หนึ่ง สี่ แปด และก็ ศูนย์ สอง เก้า นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับ ตัวเดียวน่ามองนะครับ ใบแรกนะครับ มุมแดงจะเป็นเด่นแปด ส่วนมุมน้ำเงิน น้ำเงินจะเป็นเด่นสองนะครับ น็อกเอาท์นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เด่นก็จะเป็นเด่นเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นทีมเซียนฟันธงนะครับ อาจารย์เพชรไพรินก็จะให้ เหนือนะครับ หนึ่งกับหก ใต้ให้สามกับเจ็ดครับ ส่วนอาจารย์เด็กหนุ่มก็จะให้ เด่นสี่รอง ศูนย์มานะครับ และก็อาจารย์เล็งบางใหญ่นะครับ เลขดับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สามสิบก็เหนือใต้จะเป็น เก้ากับหกครับ ราชันดำนะครับ เด่นสองครับ ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง ต่อไปนะครับเป็นสูตรคำนวณเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นดาวเด่นนะครับจะเป็น เด่นสาม รองแปดนะครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลย แล้วก็หวยเด็ดนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสูตรเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับ ใครที่มองหาแล้วก็ตามหาอยู่นะครับ ดัชนีรายวันนะครับ ไปกันที่คุณพระช่วยนะครับแล้วก็อาจารย์ธนาทิพย์นะครับให้เด่นศูนย์รองแปดมาหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดเจ็ด สองสามศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ และก็ แปดหกศูนย์นะครับ เสือนำโชคนะครับให้เด่นห้ารองเจ็ดมา ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า แปด สิงโตนำโชคให้เด่นสามรองหนึ่งมาครับ สอง สาม ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด ทับทิมแดงครับ ให้เด่นศูนย์รองหกมาจะเป็นเด่นหกนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า และหก เจ็ด ชุดรวยจะเป็นหก เจ็ดนะครับ ใต้เด่นสองรองสี่เด่นสี่ครับ ศูนย์ สองขออภัยครับ สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า และสี่ หกครับ เทพประธานนะครับให้เหนือเก้า ใต้สามนะครับ เก้า สอง เก้า ห้า เจ็ด เก้า สอง สอง สาม และสี่ สาม ตำนานหวยไทยก็ตามนี้เลยนะครับเด่นหนึ่งรอง แปดเหนือนะครับส่วนใต้ก็จะเป็นเด่นสามรองหกมา ดาวเด่นดาวดับครับ ต่อไปเป็นเจาะเลขเจาะหลักนะครับ ให้ดาวเด่นบน หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด และ สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ดาวเด่นล่างนะครับให้ สอง หก และ แปด มา สอง สาม สอง สี่ สอง เก้า หก สาม หก สี่ หก เก้า แปด สาม แปด สี่ และ แปด เก้า ครับ ต่อไปเป็น ฤกษ์ของวันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ห้าหนึ่ง ขออภัยครับ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด หกหนึ่ง หกห้า และ หกเจ็ด นะครับ ต่อไปครับเป็นสูตรโบราณโดยอาจารย์ดำเกลิงนะครับ ให้ ชุดเด่นชนนะครับ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด มา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด และ เจ็ด เก้า นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับเป็น ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวจะให้เด่นห้ารองเจ็ดมา เด่นสุดจะเป็นเด่นเจ็ดนะครับ ที่เหลือชุดสามตัวก็ตามนั้นเลยนะครับ ใบสุดท้ายนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมให้เด่น หกรองแปดบนมา หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด เด่นล่างจะเป็นเด่น หนึ่งรองสามนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม หก สาม แปด และ สาม เก้า ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ ชอบในการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ